สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกวินาทรัพย์มากมี อยู่ชั้นม.1/3 เลขที่ 25 วันนี้จะมาอ่านข่าวไอที ที่ได้สืบค้นจากเว็บไซต์ดังนี้ www.thairath.co.th/content/edu/137794 เป็นเว็บจากไทยรัฐ วันที่ 30 ธันวาคม 2553 หัวข้อข่าวคอมพิวเตอร์ให้โทษ นักเรียนวัยรุ่นพากันอ่อนเลขและการอ่านหนังสือ การศึกษาผลสำรวจส่อให้รู้ว่าการให้เด็กวัย 10 ขวบขึ้นไปใช้คอมพิวเตอร์ เป็นผลเสียเรื้อรังและเกี่ยวโยงกับผลเสียขนาดปานกลาง แต่ก็มีนัยสำคัญทางสถิติ ในการสอบทำคะแนนวิชาเลขและการอ่าน นายจาคอบ วิกเตอร์ ผู้เรียบเรียงรายงาน กล่าวว่านักเรียนระดับชั้น 1-5 ที่มีโอกาสใช้คอมพิวเตอร์เมื่ออยู่บ้าน มักได้คะแนนไม่ดีในการทดสอบเลขและการอ่านอย่างต่อเนื่อง และเสริมว่า ผู้บริหารโรงเรียนที่พยายามจะให้ลูกศิษย์ได้คะแนนดีขึ้น จะพบหลักฐานว่าการที่เด็กได้มีคอมพิวเตอร์ กลับเป็นผลเสีย เขาได้ระบุว่าเหตุที่เด็กยุ่งกับคอมพิวเตอร์ เรียนไม่ดี ก็เพราะทำให้ขาดสมาธิได้ง่าย กับเอาเวลาไปคบหาสมาคมกับเพื่อนฝูงและเล่นเกมเสีย เขายังได้แนะนำว่า ผู้ปกครองควรจะติดตามเด็กให้ใกล้ชิดขึ้น และมั่นใจว่าเด็กมีเวลาว่างน้อยลง คอมพิวเตอร์ก็อาจจะให้คุณได้ สรุปข่าวไอทีนะคะ สำนักงานข่าวออนไลน์ที่อังกฤษเปิดเผยว่าผลการสำรวจนักเรียนวัยตั้งแต่ 10 ขวบเป็นต้นไปจำนวนกว่าครึ่งล้านทำให้ ทราบว่าเทคโนโลยีกลับถ่วงความก้าวหน้าในผลสำเร็จของนักเรียนวัยรุ่น พวกเขาต้องอ่อนเลขและการอ่านเป็นแถว จบรายงานข่าวไอทีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ